สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่องพังบุญหลายนะคะ ค่ะบรรยากาศในช่วงเช้าๆนะคะ ก็จะมาทำความสะอาดให้กับ พื้นที่ที่นอนของคุณยายบุญหลายนะคะ ก็จะเป็นกิจวัตรประจำวันในแต่ละเช้านะคะ แต่ถ้าไม่ได้ไปทำงานก็จะยังไม่มาเอาคุณยายบุญหลายไปอาบน้ำง่ายนะคะ แต่นี่ก็ต้องมีหน้าที่ ภาระที่ต้องทำงานนะคะ ก็เลยต้อง มาทำความสะอาดตั้งแต่เช้าแล้วก็เอาคุณยายไปอาบน้ำนะคะ ค่ะก็ พื้นที่ตรงนี้คุณยายบุญหลายก็เวลาฝนตกก็จะ นอนลำบากนะคะ ก็มีท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ได้สั่งรถสั่งดินให้กับคุณยายบุญหลายสามรถนะคะ ก็ เป็นท่านด็อกเตอร์ชยานันท์นะคะ ได้สั่งรถให้กับคุณยายบุญหลาย ได้สั่งดินให้กับคุณยายบุญหลายสามคันรถนะคะ ก็จะเอามาเทตรงนี้ให้กับคุณยายบุญหลาย เพื่อที่คุณยายบุญหลายจะได้นอนสบายนะคะ ก็จะได้ไม่เฉอะแฉะนะคะ ก็ตอนนี้ก็ยังรออยู่นะคะ ก็ท่านได้ให้ควานเล็กเป็นธุระให้นะคะ ให้ควานเล็กเป็น เป็นธุระให้กับคุณยายบุญหลายนะคะ แม่ควานก็จะเทดินไปด้านหลังนะคะ แล้วก็ให้น้ำมันไหลออกมาด้านข้างหน้านะคะ เพราะว่าข้างหน้ามันก็จะมีหลุมอยู่นะคะ น้ำมันก็จะไหลลงตรงนี้นะคะ มันจะได้ไม่ขังคุณยายก็จะได้ไม่ นอนเฉอะแฉะนะคะ ค่ะก็โอ้ยเละ ค่ะก็ขอขอบคุณท่านด็อกเตอร์ชยานันท์มากๆนะคะ ที่เมตตาคุณยายบุญหลายนะคะ ได้สั่งดินให้กับคุณยายบุญหลายนะคะ <coughs> ก็เห็นคุณยายบุญหลายนอนลำบากนะคะ ถ้าวันไหนฝนตกคุณยายก็จะไม่ค่อยได้นอนนะคะ เพราะว่ามันนอนไม่ได้นะคะ แล้วก็ ท่านด็อกเตอร์ก็ได้สั่งสับปะรดให้กับคุณยายบุญหลายด้วยนะคะ นี่ค่ะสับปะรด สับปะรดที่ท่านด็อกเตอร์ได้สั่งให้กับคุณยายบุญหลายหนึ่งรถนะคะ นี่ก็ท่านก็ได้ให้ควานเล็กเป็น ธุระให้เหมือนกันนะคะ ก็ขอบคุณทั้งท่านด็อกเตอร์ชยานันท์และก็ควานเล็กนะคะ ที่เมตตาคุณยายบุญหลายนะคะ เวลาแม่ควานมา ถ่ายคลิปมาทำมาหาคุณยายบุญหลายน้องหมาเขาก็จะวิ่งตามมาด้วยนะคะ เนี่ยเวลาแม่ควานถ่ายคลิปเจ้าแหล่ก็จะ เอาขา มาสะกิดแม่ควานตลอดนะคะ เขาจะอยู่ด้านหลังของแม่ควาน น้องหมาเขาก็จะวิ่งตามมาตลอดนะคะ ไม่ว่าแม่ควานจะไปทางไหนนะคะน้องหมาเขาก็จะขยับตัวตามเลยนะคะ ส่วนเจ้าแหล่เวลาแม่ควานนั่งถ่ายคลิปเขาก็จะสะกิดข้างหลังแม่ควานตลอด นี่ค่ะหน้าที่การงานนะคะก็เป็น เป็นภารกิจที่ควานทุกคนต้องทำนะคะตื่นเช้ามาแล้วก็ต้องมาทำความสะอาดที่หลับที่นอนให้กับ ช้างแต่ละเชือกนะคะ เพื่อที่เราจะได้ตากพื้นดินไปด้วยนะคะป้องกันเชื้อโรคด้วยนะคะก็ฆ่าเชื้อไปในตัวด้วยนะคะ ค่ะคุณยายบุญหลายเขาก็อายุสี่สิบกว่าๆแล้วนะคะ ค่ะ ก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านด้วยนะคะแม่ควานก็จะไลฟ์สดขายผลไม้วันเสาร์วันอาทิตย์วันจันทร์สามวันนะคะทำวันละสามสิบตะกร้านะคะเพื่อเป็นค่า กับข้าวของแม่ควานแล้วก็ค่าน้ำมันรถไปตัดหญ้า แล้วก็เป็นค่าสั่งต้นสับปะรดให้กับคุณยายได้กินนะคะ ก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านด้วยนะคะ ถ้าแม่ควานไม่ไลฟ์สดขายอาหาร ก็ไม่รู้ว่าจะไปเอารายได้ที่ไหนมา สั่งต้นสับปะรดให้กับคุณยายนะคะเพราะว่าแม่ควานก็ไม่มีงานทำค่ะแม่ควานก็ หางานทำไม่ได้นะคะ ถ้าแม่ควานไปทำงานก็จะไม่มีคนดูแลคุณยายบุญหลายนะคะ แม่ควานก็ต้องให้ลูกชายไปทำงานก่อสร้างแทนนะคะแล้วก็แม่ควานก็อยู่เฝ้า ดูคุณยายบุญหลายในช่วงตอนกลางวันนะคะ ถ้าจะไปทำงานทั้งสองคนเลยก็ไม่ได้ไม่มีคนดูแล ช้างของเรานะคะก็ต้องแบ่งหน้าที่กันนะคะก็ ให้ลูกชายไปทำงานแทนแล้วก็แม่ควานก็ดูแลคุณยายบุญหลายแทนนะคะ ก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่ด้วยนะคะ เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของเราด้วยค่ะแม่ควานก็อยู่กับลูกชายสองคนนะคะ ก็ในช่วงโควิด ก็อยู่สู้กันไปสองแม่ลูกนะคะ ปกติแล้วคุณยายบุญหลายก็มีเจ้าของอยู่สี่คนนะคะ ก็มีพี่น้องอยู่สี่คนค่ะ ก็จะเปลี่ยนกันมาดูแลคุณยายบุญหลาย คนละสามเดือนนะคะปีหนึ่งก็จะเปลี่ยนกัน สี่คนคนละสามเดือนนะคะแต่พอดีมาเจอโควิดนะคะในช่วงที่แม่ควานมาอยู่ดูแลคุณยายบุญหลาย ก็แม่ควานก็เลยไปไหนไม่ได้นะคะก็เลยได้อยู่ดูแลคุณยายบุญหลายมาตลอดนะคะเป็นปีกว่าแล้วนะคะ แม่ควานก็เลย ไม่ได้ไปทำงานที่ไหนเลยนะคะเพราะว่า ต้องเฝ้าดูแลคุณยายบุญหลายเราจะทิ้งคุณยายบุญหลายไปไหนก็ไม่ได้นะคะ ช้างก็ต้อง อยากให้เจ้าของอยู่ดูแลนะคะ ค่ะก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กับ แม่ควานแล้วก็ลูกชายด้วยนะคะแล้วก็คุณยายบุญหลายด้วยนะคะ ก็ไม่มีใครอยากจะมาเจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะแต่ว่าในเมื่อมันมาเจอช่วงโควิดแล้วเราก็ต้องต่อสู้ต่อไปนะคะ ถ้าแม่ควานไม่ไล่ผลไม้ขายผลไม้ก็ไม่รู้ว่าจะเอารายได้มาจากที่ไหนนะคะ ให้น้อง ให้ลูกชายไปทำงานก่อสร้างก็ ก็ไม่ใช่ว่าจะได้คะแนนมาตลอดนะคะ บางช่วงก็ไม่ได้นะคะก็ ทำงานมาก็ จะได้รับคะแนนมาเป็นแค่บางครั้ง แล้วแต่เขาจะให้นะคะ เพราะว่าแม่ควานก็มีหน้าที่ภาระต้องรับผิดชอบเยอะแยะนะคะ ค่ะคุณยายก็จะนอนลงให้ควานทำความสะอาดบนข้างหลังนะคะ ค่ะ คนกับช้างเราก็จะผูกพันกันนะคะเพราะว่าเราอยู่ด้วยกันก็จะมีความผูกพันต่อกันนะคะ เขาเคยเลี้ยงดูแลเราถึงเวลาลำบากเราก็ต้อง เป็นฝ่ายดูแลเขาด้วยเหมือนกันนะคะไม่ใช่ว่า จะทิ้งเขาในช่วงที่เขาลำบากในช่วงที่เขาตกงานไม่ไม่ได้นะคะ ช้างก็อาศัยควานควานก็อาศัยช้างเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่ละไม่ใช่ว่าเราจะเป็นฝ่ายเอาเปรียบคุณยายบุญหลายอย่างเดียวไม่ได้ เราก็ต้องพึ่งพากันนะคะทั้งคนและก็ช้าง มีอะไรแล้วก็แบ่งๆกันกินกันใช้นะคะ ลูกว่าย้ายย่ำให้ลูกแล้วบ่ลูกบัดนี้ <laughs> ค่ะก็ฝาก พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ ก็แวะเข้ามาให้กำลังใจกับครอบครัวของเราได้นะคะ ก็ แม่ควานก็อยู่สองคนแม่ลูกนะคะ ก็ คุณยายเขาก็มีความน่ารักไปในตัวนะคะ ถึงเขาจะอายุเยอะแล้ว ถึงเขาจะทำอะไรหลายๆอย่างไม่เป็นเหมือนช้างเด็ก แต่เขาก็ยังมีความน่ารักของตัวเขาเองนะคะ แม่ควานก็รักมากเลยนะคะ รักคุณยายบุญหลาย เพราะว่าคุณยายบุญหลายเขาเป็นช้างที่นิสัยดีค่ะ ไม่ดุร้ายนะคะ ผู้หญิงก็จับได้เด็กๆก็จับได้นะคะ ค่ะ ยังไงก็ขอฝากแม่ๆพ่อๆทุกท่านด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ มาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของเราด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้แม่ควานก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้แล้วแม่ควานก็ขอสวัสดีทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ